ถ้ามีคนให้ของฟรี คุณจะเอาไหม
เรื่องแจกของฟรีเหรอคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
มันยากอะเอาจริงๆของฟรีไม่มีในโลกครับ
มีคนให้ของผมเหรอครับแพงด้วยเหรอบ้าแล้วไม่มีใครเขาจะให้ของฟรี
ไม่เชื่อค่ะ iPhone เนี่ยยิ่งเป็น ห้า เอส ยิ่งแพงใหญ่เลยค่ะ คงไม่มีใครจะมาให้เราหรอกค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไม่จริงมั้ง
แจกฟรีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม The Guest Yes or No
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารากับกูรูสุดฮอตทั้งหกท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณต้อยเอ็กเนอร์ค่ะเจ้าพ่อวงการบันเทิงค่ะ ท่านถัดมานะคะ คุณกิฟต์ทีวีพูนะคะโปรดิวเซอร์รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ คุณเฮเลนแฉดารา พี่เต้าทีวีพูหมอกฤษคอนเฟิร์มนะคะ แล้วก็เจ้าของอาณาจักรทีวีพูของเราบอสติ๋มพันธิพาสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละค่ะ เรามาพูดคุยถึงประเด็นของเราวันนี้นะคะ กับกรณีน้องฝ้ายเวรุลีนะคะ
น่าสงสารนะฮะ
เรียกได้ว่า
เว
เว
รุรี
เว
รุรีหรือเวรุรี
เว
รุรีไม่ใช่เวนนะ
ไม่ใช่นะคะเวรุรีค่ะ ก็ประกาศสละตำแหน่งนะคะ จริงๆแล้วเราก็เกาะติดแล้วก็ได้พูดคุยกับเรื่องน้องน้องฝ้ายกันมาก่อน
น่าสงสาร
ก่อนหน้านี้ก็
หน้าเขาเป็นสวยแบบนางเอก
ใช่
ไม่สวยแบบนางงาม
วันที่แถลงข่าวนี่ร้องไห้
เขาเล่นเป็นคนใช้ก็เดี๋ยวก็ได้เป็นนางเอกแล้วล่ะ
พี่เต๋าใส่ร้ายเขาอะจริงๆนะพี่ต้อยนะสงสารเขานะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ออกมา
เดี๋ยวจะโดนหนัก
สละตำแหน่งก็มี
เนี่ยสวยจะตายดูสิ
มีประเด็นต่อว่าจริงๆแล้วโดน
ก็ไปนั่งกับคนแก่ก็ต้องสวยสิเราไปอยู่กับผู้เข้าประกวดด้วยกันก็
หรือว่าโดนสละกันแน่
หน้าเขาหวานๆแบบนางเอกสวยแบบสไตล์นางเอกเขาไม่ได้สวยแบบนางงาม
คุณแจ๊สคุณแจ๊สนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันแน่นอน
อาจารย์ประนมจอระเบิดพาวเวอร์มาฮะ
ใช่
เอ้านี่เขาเคยสอนผมนะ
ใช่เหรอ
นี่ประนมไอ้แจ๊ส
ใช่ค่ะเขาดูแล
ร้องไห้กันเลย
สงสารน้องเห็นใจน้องเขานะ
อ่าพี่พี่ต้อยพี่ต้อยว่าไงบ้างคะ
ใจจริง
ก็
ไม่ใช่ความผิดเขา
คือเรื่องนี้นะเคยคิดมาตั้งแต่ตลอดเวลาแล้วว่า การตัดสินใจของลาออกนี่คือถ้าถ้าจะโทษเรื่องนี้นะ
อ่า เอาเป็นว่าเราเบรกก่อนดีกว่า
ไม่
เบรกกันสักครู่
ถ้าจะโทษ
ช่วงหน้ากลับมานะครับพี่ต้อยอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ถ้าจะโทษต้องโทษกรรมการ
ใช่
ไปโทษเขาทำไม
กรรมการไม่รู้
คือเด็กมันไม่เกี่ยวไงในเรื่องนี้
เด็กไม่เกี่ยว
แล้วก็มากดดันในเรื่องนั้นเรื่องนี้เออแล้วก็ให้เขาบังคับให้เขาลาออกอย่างเงี้ยกดดันสถานการณ์ต่างๆแล้วเด็กเขารู้เรื่องอะไร
มีการด่าพาดพิงคนนั้นคนนี้และมีการพูดใช้จาคำหยาบคายซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหมายเลขสองก็ไปปลดเขาก็บอกว่าเขาใช้คำหยาบคายแต่พอฝ้ายใช้แล้วทำไมฝ้ายไม่โดนปลดล่ะ
Oh my god!
สุดท้ายก็มีข้อสรุปที่ลงตัวและจบสิ้นแล้วสำหรับประเด็นของน้องฝ้ายเวฬุรีย์ ดิษยบุตร Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวเฉาชั่วข้ามคืนเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมกับตำแหน่งบ้างเด็กเส้นบ้างมีพฤติกรรมไม่งามบ้างจนทำให้เกิดการแอนตี้มากมายจากหลายฝ่ายและถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้แมงเมาส์เนี่ยพูดถึงตลอดเวลาจนทำให้กลายเป็นนางงาม fever ทุกหน้า status โซเชียลจนล่าสุดทางกองประกวดและน้องฝ้ายก็ทนแรงกดดันไม่ไหวจึงต้องเปิดการแถลงข่าวว่าน้องฝ้ายเนี่ยจะขอสละสิทธิ์จากตำแหน่งที่ได้โดยมีการให้พี่ๆสื่อมวลชนรับทราบซึ่งการสละตำแหน่งครั้งนี้น้องฝ้ายได้บอกว่าเกิดแรงกดดันจากสังคมมากทำให้เธอและครอบครัวตัดสินใจขอคืนตำแหน่งให้กองประกวดโดยไม่หวังอะไรตอบแทนและจะขอปรับปรุงตัวให้ดีแต่มีกระแสข่าวเมาส์ว่าการสละตำแหน่งครั้งนี้ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอนแต่เอาเถอะยังไงการสละตำแหน่งของน้องฝ้ายครั้งนี้ก็คงถูกใจแฟนนางงามหลายๆคนล่ะเราก็ถือว่าน้องทำดีที่สุดแล้วนะครับ
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอได้นะคะกระทู้ของเราวันนี้ค่ะคุณคิดว่าฝ้ายเวฬุรีย์สละตำแหน่งอย่างเต็มใจหรือถูกบีบบังคับจากกองประกวดนั่นเองนะคะเต็มใจหรือถูกบีบบังคับก็ส่งกันมาได้นะคะ
Oh my god
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความส่งมาที่ สี่ห้าหก ศูนย์สามสามสาม ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by ที วี Pool จำนวนหนึ่งรางวัลท้ายรายการ
เอาละค่ะเรามาเริ่มพูดคุยกับพี่ต้อยก่อนเลยดีกว่าค่ะเมื่อสักครู่ก็ค้างคาอยู่
ครับ ถูกคนแล้วครับถูกคนแล้วครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เสียนางงามไม่ใช่
ถ้าย้อน
เราผิดไม่เคยสละไม่มี
ไม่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 เกี่ยวไม่เขาเพิ่งประกาศ นี่เขาเพิ่งประกาศเองนะ
พี่
ตอนนู้นเนี่ยมันไม่ใช่
พี่ ต้อยเขาออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนที่แล้ว
ไม่จริงหรอกไม่จริงอันนั้นคุณจะใส่อารมณ์คุณจะใส่อารมณ์คุณเอาความจริงจริงเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอก
อยู่ที่ตัวหนูทั้งหมดค่ะ
เชื่อพี่ต้อยเชื่อพี่ต้อยหมด
ไม่ไม่ไม่
พี่เต๋ารู้ได้ยังไง
ใจเย็นๆให้
เด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกเด็กที่ได้ตำแหน่งเด็กมันบังคับให้ใครมาเอามงกุฎมาสวมหัวไม่ได้หรอก
ถูกต้องพี่ต้อย
ใช่ไหมมันก็ต้องมีคณะกรรมการหรือใครอยากกรรมการรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องกองประกวดต้องรู้เรื่อง
การเป็นนางงามเนี่ยการเป็นนางงามเนี่ยมันจะต้องมีคนมาบอกว่าแจ็คเธอเนี่ยปีนี้ลงปีนี้นะแล้วเดี๋ยวเนี่ยสักพักหนึ่ง
อันนั้นเป็นเวทีแกลนอันนี้มันไม่ใช่ไอ้แกลนของนวัดอันนั้นน่ะแกลน
แจ็ค
จะสั่งได้
เออเนี่ย
เวทีนี้ก็สั่งไม่ได้
เดี๋ยวเธอเนี่ยเออเดี๋ยวเธอทั้งไม่ต้องมีข่าวเยอะนะ
เต๋าอย่าเพิ่งพูดสิเขายังไม่ได้พูด
พี่เต๋าให้พี่ต้อย
แจ็คแจ็คแก้ประกวดใช่ไหมอ่ะแจ็คมงไปเลย
ไปพูดคนเดียวเลยไหมหรือยังไง
ใจเย็นๆ
เด็กก็จะไม่รู้เรื่องอะไรฉันประกวดแล้วก็เธอมาสวมหัว
ได้นะเราต้องให้เกียรติ
เขาส่งนางงามแล้วนางงามเขาตกรอบทุกเวที
ใจเย็นๆ
จะไปส่งนางงามทำไมเนี่ย
เต๋าเต๋าน้องคนเนี้ยเบอร์เนี่ยดูให้หน่อยเถอะให้มันเข้าสิบคนพี่ต้อยคะเด็กพี่ต้อยมันไม่ผ่านค่ะ
ขออนุญาตเต๋าฟังฟังต้อยพี่ต้อยสรุปเลยค่ะว่าคิดว่าเขาโดน
ไม่ไม่คือคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่อยู่ในกองประกวดจะเป็นกรรมการหรือไม่ก็แล้วแต่เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมแต่เด็กนี่มันไม่รู้เรื่องหรอกการที่จะบังคับกรรมการได้ไหมบังคับคนนั้นคนนี้มาสวมมงกุฎให้ฉันได้ไหม
บังคับได้
เออบังคับได้ไง
กรรมการไม่รู้เรื่องกรรมการเป็นแค่หนัง
อย่าแทรกพี่ต้อย
ตัวแทรกนี่กรรมการเนี่ยเป็นหนังหน้าเสือเขาเรียกเป็นเสือเขาเรียกว่า
อะไร
หนังหน้าไฟ
อะไรเด็ก
หนังหน้าไฟเอามานั่งนั่ง
พี่ต้อยกับเต๋าทะเลาะกันเอง
หนูหนู
เปิดศึกอะไรมา
หนูหนูขออนุญาตจริงเทปนี้หนูทำรายการเหนื่อยมากอ่ะสรุปพี่ต้อยก็คือคิดว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนตัดสิน
ไม่คือคือเด็กมันไม่เกี่ยวไงในเรื่องนี้แล้วก็มากดดันในเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ให้เขาบังคับให้เขาลาออกอย่างเงี้ยกดดันสถานการณ์ต่างๆแล้วเด็กเขารู้เรื่องอะไร
เออเด็กไม่ผิด
ตัด
เขาจะไม่ผิดอะไร
ฉันหรือยัง
ตัดมาที่พี่เต๋าค่ะ
พี่ติ๋มเห็นรูปที่หนูส่งให้ดูยัง
เห็น
สมควรออกไหมคะเพราะเป็นการทำผิดกฎหมาย
อ่าคือคือมันมีข่าวอันนี้เป็นข่าวลือนะคะว่า
มันไม่ลือมันเป็นภาพเลย
ภาพอะไร
ปลาลูกโป่ง
บาลากูบาลากูนี่จริงๆเขามีขายทั่วไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผิด
เอาหรือตามตามผับตามอะไร
ที่เมืองไทยไม่รู้ผิดหรือเปล่านะแต่ที่เมืองนอกเขา
เมืองนอกก็ไม่ผิดแต่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้
ก็มีข่าวว่าจริงๆ
แล้วก็มีการด่าพาดพิงคนนั้นคนนี้และมีการพูดใช้จาคำหยาบคาย ก่อนหน้านี้เนี่ยหมายเลขสองก็ไปปลดเขาก็บอกว่าเขาใช้คำหยาบคายแต่พอฝ้ายใช้แล้วทำไมฝ้ายไม่โดนปลดล่ะ
เออนะคะสรุปแล้วก็เป็นข่าวมาว่าไปไปเจอภาพว่าน้องฝ้ายกำลังบาลากูก็เลยโดนปลดด้วยแต่แต่ตอนที่แถลงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ก็นักข่าวมันไม่ถามมาภาพก็มีอยู่
ค่ะเออแต่พี่เฮเลนอย่างที่บอกเขาแถลง
จริงๆแล้วทำไมเมื่อวานที่น้องเขาแถลงข่าวไม่ให้เต๋าไปสัมภาษณ์น้อง
เออ
ไป
ก็เต๋าจะได้ถามในสิ่งที่เต๋า
คือละครแบ่งเป็นตอนตอนตัวละครคือคนทุกคน
เอานะทุกเวทีมันทุกเวที
มันก็คือ
เวทีการประกวดเนี่ย เคยคุยกับรุ่นพี่นางงามคนหนึ่ง
ครูดำ
ยังไม่ต้อง รุ่นพี่รุ่นพี่บอกว่าน้องเวลาประกวดเนี่ยนะถ้าไม่ใช่การแข่งขันกีฬาเนี่ยเราเราเราไม่มีทางเราไม่สามารถที่จะไอ้นั่นได้ต่อให้เราเป็นตัวเก่งหรือเราจะได้วันหนึ่งมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นฉะนั้นการแข่งขันกีฬายุติธรรมที่สุด
แต่กีฬาเขาใช้พละกำลังแต่นางงามเขาใช้ความสวยความงามนะพี่เฮเลน
ใช้สมองด้วยไม่ใช่ก็คือหมายถึงว่านี่ไงอย่างที่แต่คือเราต้องวงเล็บว่านางงามบ้านเราคือวงเล็บนางงามบ้านเรามาตรฐานต่ำมาก
ใช่
เทียบกับทั่วโลกเลยมาตรฐาน
ไม่ต้องเทียบอะไรไปเทียบกับพม่าล่าสุดเราต่ำกว่าพม่า
คือคือนางงามพม่าสวยมากนางงามจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือเวทีประกวดบ้านเราแทบจะทุกเวทีการตัดสินขัดใจคนดูแทบจะทุกปีคนที่สมควรจะได้ไม่ควรได้แล้วเราส่งนางงามไปประกวดนางงามจักรวาลไปส่งเวทีระดับโลกเนี่ยเราส่งหน้าฝรั่งไปอ่ะแล้วฝรั่งเขา get กับคนหน้าฝรั่งไหมไม่ get เพราะฝรั่งมันสวยกว่าเราเราต้องส่งหน้าไทยไปเห็นไหมคนที่ได้นางงามจักรวาล
นี่หน้าพี่เฮเลนเนี่ยส่งไปได้
อาจารย์ต้องไปท่านต้องไปในฐานะ
คือเฮเลนพูดถูกอันนี้ยืนตามเฮเลนแต่ว่าเคยคุยกับคนจัดประกวดบอกว่าพอส่งหน้าไทยๆแบบสไตล์เฮเลนไปปุ๊บสปอนเซอร์ที่อาม่าอาแปะด่าไอ้พี่รู้สึกอย่างนี้ไม่
ใช่ไม่ใช่
ไม่ชอบอ่ะน่ากลัวไม่เอาอ่ะ
อ๋อหน้าอย่างนี้น่ากลัว
คนกลางคนจีนไม่ชอบ
ไม่คือประเทศไทยมีนางงามจักรวาลสองคนคือคุณอภัสรากับพรทิพย์ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยหน้าไทยหมดเลยพรทิพย์ก็หน้าไทยเพราะเป็นลูกเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ที่ผ่านมาเราเป็นมิตรปิ๋วตลอดเพราะว่าเราไม่เคยส่งหน้าไทยคือส่งหน้าไทยเราก็ได้คนที่ไม่สวย
เป็นลูกหรืออะไรก็ตาม
คือการประกวดในบ้านเรามันเป็น
มันมันมีมันมี business มันมี business มาเกี่ยวข้อง
มันมี business แล้วก็ต้องเอากุญแจไปไขล็อก
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ส่งไม่รู้กี่สิบปีแล้วแต่ก็ยังยังไม่ได้นางนางสาวไทยสมัยก่อนเลยที่ไปได้ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งมาเนี่ยหน้าไทยและหน้าสวยหมดเลยแต่ละปีรุ่นหลังอภัสรามาทุกคนสวยหมดเลยมีตำมีมงกลับมาบ้าง
มาถามความเห็นทางฝั่งนักข่าวกันบ้างคะวันที่ไปแถลงข่าวก็อย่างที่พี่เต๋าบอกเขาไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องบาลากูอะไรเงี้ยค่ะทำไมคะหรือว่ามุมมองนักข่าวกับน้องฝ้ายนี่เป็นไงบ้างเอ่ย
เขาก็คงเห็นใจในมุมมองนักข่าวเห็นใจคือตัวน้องอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้
เห็นใจทุกคนเป็นผู้หญิง
เขาเห็นใจเขาเห็นใจ
ทำไมเธอเธอด่าผิดแต่ไปกระแทกพี่ต้อยนะ
ฟังคุณกิ๊ฟก่อน
มันมีข่าวลือมาอยู่แล้วว่าปลดเขาแค่วันนั้นที่นักข่าวไปคือไปดูว่าจะจะอยู่หรือจะไปแค่นั้นเอง
แต่ยังอยู่อยู่คนด่านะ
ใช่คนด่าค่ะแต่ปรากฏว่าเขาไปไงคะเขาก็เลยไม่ได้ถามอะไรเพราะว่ารู้เหตุผลลึกๆอยู่แล้วว่าทำไมถึงปลด
แล้วพอเห็นน้องร้องไห้ก็เลยอาจจะเห็น
แต่เขาแค่ค้าน เฉยๆว่าทำไมไม่มีเอาผิดกับกรรมการ หรือคนจัดกองประกวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
เรื่องนี้ต้องถามพี่ติ๋มเรื่องกรรมการ
พี่ติ๋มเป็นบ่อย
พี่ติ๋มเลยดีกว่า
พี่ติ๋มเป็นแทบทุกปี
พี่ติ๋มคิดว่าการ
เดี๋ยวนี้ไม่รับแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เคยรับ
การที่น้องฝ้ายสละตำแหน่งนี้
เอาแค่เครดิตของเราไป
การที่น้องฝ้ายสละตำแหน่งนี้เป็นเพราะเต็มใจหรือว่ากองประกวดมีส่วน
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว การที่ใครจะได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งสปอนเซอร์สองผู้จัดสามแม้กระทั่งคุณแจ็คจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์เพราะเขาแบ่งตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกอย่างทุกโชว์แล้วเขาแบ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า นางงามอย่างป๊อปอารยาก็เคยมาเล่าโอ้นางงามหลายคนก็เคยมาเล่าให้เราฟังว่าเขาโดนแบ่งอย่างบางคนที่เขาอยู่เมืองนอกมานานๆรู้สึกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมากเกินไปอ่ะมาแบ่งอย่างเงี้ยนะพี่ก็เคยคุยกับพี่แดงพี่บอกเหรอเหรอแบ่งถึงขนาดนี้บอกจริงๆพี่เพราะว่าหนูคุยมาติ๊มคุยมาแล้วกับหลายหลายคนว่าเขาโดนแบ่งสิเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธุรกิจเขาเขาเขาก็ต้องแบบแบ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตรงเนี้ยมันจะไปทำเงินให้เขาได้เท่าไหร่เขาก็จะต้องมีส่วนเหมือนกันทุกคนมีส่วนผลประโยชน์กับคำว่าไอ้นางงามคนที่ได้ใน
กับมงกุฎที่ได้
มันก็ต้องมีอิทธิพลต่อการที่ว่าจะคัดใครที่จะทำผลประโยชน์ให้เขา
แล้วถ้าถามพี่ติ๋มต่อว่าหน้าแบบไหนคะที่เป็นหน้านางงามที่แบบสวยจริงๆในมุมมองพี่ติ๋มนะคะ
ต้องต้องไทยอยู่แล้ว
ต้องไทยใช่ไหมคะ
ต้องไทยอยู่แล้ว
เราเป็นคนไทยอะค่ะ
เพราะเรานางสาวไทยหรือว่าประกวดที่เวทีประเทศไทย
แต่เราแต่เราเอาหน้าเป็น
คือคนคนคนไทยยังหลงทางกับการประกวดเราชอบอาอาญี่ปุ่นเกาหลีเราเป็นเกาหลีแล้วก็เลือกเกาหลีเราไม่เลือกเป็นผู้หญิงไทยไป
ต้อง
เพราะฝรั่งเขาต้องการเห็นความเป็นไทยไทยตรงไหนวะกับเกาหลีกับญี่ปุ่นเหมือนกันเลยมันไม่ใช่ไง
อันนี้พี่ต้อยกำลังหา reference
เราเราก็เลยได้ตำแหน่งที่ได้มาก็คือตำแหน่งชุดงาม
ชุดซึ่งเกิดจากการที่คนไทยกระเทยโหวตกันไปเอง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้ว
เราเก่งเรื่องโหวตเพราะเราเก่งตั้งแต่สมัย เอ เอฟ มาแล้วตอนนี้เราก็มีนะเรื่องโหวตเบสเทย
ในโลกนี้มีประเทศสองประเทศที่โหวตกันไทยกับฟิลิปปินส์
แต่ว่าฟิลิปปินส์นางงามเขาสวยจริงๆเขาสวย
เขาสวย
แม้กระทั่งกระเทยบ้านเขายังสวยมากเลยพี่
แต่ว่ากระเทยกระเทยบ้านเขาสู้บ้านเราไม่ได้
เดี๋ยวเอารูปให้ดูเดี๋ยวเอารูปให้ดู
ไม่กระเทยนางแบบหน้าผีเพราะว่า
ไม่ไม่ผี
แฟชั่นก็ชอบหน้าผีผี
ไม่ผีเดี๋ยวเอารูปให้ดูเดี๋ยวเอารูปให้ดู
ถ้าเกิดประกวดนางงาม
เอาเวทีนี้ต่อเนี่ยรอตั้งนานแล้วนี่กำลังจะให้กิฟ
ดูไม่แกจะส่งปีนี้แกจะส่งแกนกี่คน
ระหว่างถามหมอกฤษบ้างดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ความเห็นหมอกฤษหน้าแบบไหนที่คิดว่าเป็นนางงามเป็นตัวแทนของประเทศ
โอ้ถามหมอกฤษก็หมวยเตี้ยนมใหญ่
ไม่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 ครับไม่ครับคือโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบผู้หญิงขาวแล้วก็ออกหมวยๆ
นี่ค่ะฟังพี่ต้อยก่อนค่ะพี่ต้อยอยาก
ไม่คือเอาข้อมูลให้ดูเฉยๆเพราะมันไม่ดีหรอกมันไปไปพูดถึงคนอื่นพาดพิงถึงคนอื่นแต่ผมกำลังพูดถึงนี่ก่อนเดี๋ยวถามว่าผมนี่เคยส่งประกวดนะเคยส่งประกวดก็ตั้งแต่ปฏิญญาทองศรีด้วยแหละครับตั้งนานแล้วแต่สมัยสมัยนี้
อีฟเนี่ยใครส่งเขาร้านเสริมสวยตรงนั้นตรงห้วยขวางอะป้าแก่ๆที่เธอด่าแล้วก็บอกเขาส่งตกลงใครส่งกันแน่
ก็เนี่ยแหละผมเป็นคน
ไม่ใช่ฉันว่าพี่ต้อยอะส่ง
อ่ะฟังฟังพี่ต้อย
อ่าอ่าอ่าตรงนู้นอ่ะจบแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ส่งอย่างเลยนะผมแก้ข่าวจากคุณเพราะว่าคุณ
สุมินพี่ต้อยก็ส่งไม่ใช่เหรอ
ก็ปีเดียวกัน
อ๋อ
สปอนเซอร์เจ้าเดียวกัน ส่งปีนั้น
เหล้าเหล้าเขาซีกันน่ะเหล้า เหล้าของคุณอ่ะ
สุรา
สุราเออสุราสุรา
สุรา
ไม่ใช่เบียร์นะ
คือหลังจากมานี่ก็มาปุ๊บเนี่ยเวทีไหนมีเส้นเราก็บอกว่าเอ้ย
อันไหนที่เป็นเขาเป็นซีน่ะซีกับสิงหราช
พอแล้วนะพูดอะไรพูดนะ
คือสิงหราชก็คือเขานั่นแหละ
อ่ะต่อต่อพี่ต้อย
ใช่เพราะฉะนั้นเวทีไหนที่มีเส้นเราก็กำชับหน่อยดูแลหน่อย
Oh my god. Oh my god.
เป็นยังไงล่ะครับ บอกแล้วว่ากูรูนางงามอย่างพี่เต๋ากับพี่ต้อยเนี่ย มาปาชาด่ากันขนาดเนี้ยทำเอาประเด็นเนี้ยร้อนฉ่ากันไปเลย
พี่ต้อยรู้ไหมว่าการคำว่าดูแลเนี่ยเด็กพี่ต้อยถึงได้ตกหมด
ไม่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 
เข้าใจไหม คือ
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันมีเส้นสายกันหมด
เพราะเวทีคุณมันไม่มีคุณภาพไปแล้วไม่เอาอยู่แล้ว
แจ็คเข้าใจไหม
ค่ะ
คือบางตอนแรกอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับพี่ต้อย
อ่า
หน้าแบบโทษนะคะ มาก
ดู
ได้เลยค่ะหน้าแบบเหมือนหมาปัก แล้วก็คะแนนเนี่ยเราดูกรรมการทุกคนให้คะแนนต่ำสุดทุกคน
ค่ะ
ดิฉันก็ไปให้ต้องต้องให้ต่ำเพราะหน้าไม่ผ่านเพราะเข้าสามสิบอันนี้ไม่มีชื่อก็ไปให้พ่อแฟกไปหาพี่คนนั้น
ค่ะ
บอกว่าขออนุญาตให้ลูกสาวเนี่ยได้เข้าประกวดแล้วแฟกไปที่บริษัทใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้ห้างห้างที่จะนั่นแหละแฟกไป เขาก็โอเคต้องเอาคนสวยออกหนึ่งคนเพื่อที่จะเอาอีใยหมาปักเนี่ยเข้ามา พอวันใกล้ประกวด
หมาปัก
หน้าเหมือนหมาปักกับปนปนตาปนปนหน้าแบบหน้าไม่ผ่านอ่ะมองไงก็ไม่สวยอ่ะ แล้วเสร็จ
ปีมาแล้ว
สายตาคุณ
ฟัง
สายตาคุณ
แล้วเสร็จทีนี้
อย่างฝ้ายนี่สวยไหมล่ะ
หน้าสวยแต่หุ่นพินาศแล้วเสร็จทีเนี้ย
สวย
แล้วเสร็จทีเนี้ยก็หมอกินชอบแบบไฟไหม้อย่างนี้อยู่แล้วแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย
สวยไหมเกดว่าสวยไหม
ไฟไหม้อ่ะ
สวยนะ
หุ่นทั้งแบกโอ่งอ่ะ
มันเป็นหุ่นเป็นนางเอกได้ไหมเจเลน
พอเสร็จทีเนี้ย
เห็นนางเอกไหมเนี่ย
นางเอก
คนใช้ค่ะล่าสุด
ไม่เขาเล่นอะไรเขายังไม่ดัง
คนใช้ค่ะยังไงก็ได้แค่คนใช้
ไม่
และเสร็จทีนี้
ฟังพี่เต๋าต่อก่อน
และเสร็จทีนี้เนี่ยพอวันใกล้ประกวด
ใครใครเวทีไหนได้เวทีไหน
อ๋อแฟกมาพวกขอตำแหน่งมิส
คนนี้เหรอคะ
ใช่ให้พ่อแฟกมาเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ไอหมาปักเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ใช่ไหมที่ไปประกวดเมืองนอกแล้วแบบ
ไม่ใช่ขอตำแหน่งมิสเขาก็เก็บแฟกแต่เขาไม่เคยทำลายเขาฉีกแฟกแล้วก็อ่านกันแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าหน้าเหมือนหมาปัก
อันนี้เป็นเรื่องราวแล้วแต่วิจารณญาณนะคะในการรับฟังกันต่อ
นี่คือเรื่อง
จริงๆหน้าแบบไหนรู้ไหมส่งไปประกวดเมืองนอกแล้วน่าจะมีตำแหน่งกลับมา
หน้าแบบไหน
หน้าแบบ ปูปยาน่ะ
อ๋อ
ถ้าแบบปูปยา
แต่แต่หน้าได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติพูดไม่รู้เรื่องแบบปูปยาก็ไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่แต่อันนั้นต้องหน้าลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
ภาษาอังกฤษดีเข้าภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยได้เขาเรียนนานาชาติตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่เขาแต่ภาษาอังกฤษเขาเป๊ะไปเมืองไปเมืองนอกเราต้องใช้ภาษา
เกี่ยวนางงามเบเนไม่เคยพูดอังกฤษพูดสเปนทำไมได้นางงามจักรวาล
อ๋อ ปิดท้ายเลยดีกว่าพี่ต้อยคะสรุปเลยกับ
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ยผมจะไม่ได้พูดเลย
เอาเป็นว่าโทรไปโทรไปให้พี่ต้อยพูดแทนกิจแล้วกันเทปนี้
กิจไม่ได้เป็นแขก
เวลาคุณนั่งคุณสะกิดข้างๆคุณดิมัน
อะไรเนี่ย
ถือว่า
พูดไปก็ไร้สาระเพราะชอบแต่หมวยหมวยหมวยบ้า
อะไรอะไรอะไร
เทปนี้พักผ่อนอ่ะพี่ต้อยสรุปกับปรากฏการณ์ฝ้ายสละตำแหน่งค่ะ
ก็ก็สละตำแหน่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงกดดันหลายๆอย่างอย่างตะกี้อย่างข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยมันก็จะมีเยอะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของกองประกวดบอกว่ารับลมคมในมันเป็นยังไงบ้างมากดดันเด็กยังไงบ้างให้เด็ก เหมือนบังคับให้ลาออกแล้วก็ต้องคืนรางวัลเพื่อมอบให้คนที่สองต่อไป ประมาณลักษณะอย่างนี้
ตายไป
ร้องร้องไห้
พอแล้วยาวกินเวลา
น้ำตาของของเขาไม่ได้ไม่ได้เสียดายไม่ได้เสียดายตำแหน่ง
เจ็บใจ
แต่มันเจ็บใจ
ใช่เขาเจ็บใจ
เขาเจ็บใจ
เขาเจ็บใจ
ให้กฤษพูดนิดนึงค่ะ
ถูกกดดัน
ผมเนี่ย
หมอกฤษผมเห็นด้วย
ผมเนี่ยสงสารน้องฝ้ายครับ
สงสารหมดเลยผู้หญิงอะ
อะไรเนี่ย
หลับก่อนไหม
ไม่
ต่อฟังหมอ
คือผมสงสารเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนถูกใครอะกลั่นแกล้งคือน้องเขาเนี่ยจะต้องไม่รู้หรอกว่าตัวเองได้ถูกไหมคือเขาอยู่ดีๆแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยมันไปตกอยู่ที่น้องเขาน้องเขา
เป็นคนไม่ทางออกที่ดีที่สุดขอเราแต่ตำแหน่งเลยดีแล้ว
เป็นคนก็แล้วแต่แต่ผมถามว่าจริงๆน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีก็โยนตำแหน่งให้เขาพอโยนตำแหน่งเขาเสร็จเอาความผิดมาปะหัวน้องเขาว่าไม่สมควรเป็นคนเลวไปดูดไอ้โน่นไอ้นี่อะไรเงี้ยผมแบบสงสารนะเอาสงสาร
ใช่เพราะจริงๆแล้วไอ้ภาพพวกนี้นะเขาเห็นมาก่อนแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งได้ตำแหน่งแล้วมาโพส
Instagram มันก็โพสกัน
ทำไมคณะกรรมการหรือคนจัดการประกวดที่เขารู้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วกดดันเพื่ออะไรเพื่อมันมีโอ้สารพัดให้ให้อ่านไปแล้วนะเห็นไหมเมื่อกี้
เอาละค่ะ
แต่คนจะจำนามนี้แม่นมากนะน้อง
เออแล้วมันก็จะดัง
เดี๋ยวอนาคตตอนนี้ก็ต้องเริ่มด้วยบทคนใช้ก่อน
พี่ติ๋ม
ไม่มี
พี่ติ๋มมันมีด้วยเหรอบทคนใช้มันเป็นนางเอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบทเดินนางใช้แบบเดินไม่ใช่นางใช้แบบไม่มีบท
ชื่อน้องเขาไม่เป็นมงคล
อ่าต้องเปลี่ยนชื่อ
เรื่องจริงเพราะเนื่องจากว่าเวรุลีเนี่ยใครที่อ่านเนี่ยมันจะชอบอ่านเหมือนเป็นเมนบ้างชื่ออ่านแล้วยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ไม่เขามาจากเวรุวัน
เออนั่นแหละพี่แต่คือผมพูดตรงๆเลยว่าชื่อนี้ลองไปรวมดูให้ดีนะผมว่าชื่อนี้รวมนามสกุลเขาไม่ดี
อ่า
นะแน่นอนเพราะงั้นเนี่ย
สวยจริงๆไม่น่า
เอาชื่อที่
สวยแต่น่ารัก
แล้วเป็นมงคล
ไม่สวย
ก็เผื่อจะเป็นข้อมูลให้น้องฝ้ายไปเป็นชื่อต่อไปนะคะ
การที่เขาสละครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรแลกกันที่มันทำให้เด็กสามารถที่จะ
ถูกต้องพี่ติ๋มพูดถูกพี่ติ๋มพูดถูกค่ะพี่ติ๋มพูดถูกค่ะ
เอาเป็นว่าเรามาโหวตกันเลยดีกว่านะคะ
โอเคเราจะกลินดีมากค่ะ
กูรูทั้งหกท่านค่ะคุณคิดว่าน้องฝ้ายเวลุลีสละตำแหน่งอย่างเต็มใจใครคิดว่าอย่างเต็มใจนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งคิดว่าถูกบังคับใครคิดว่าเขา เขาเต็มใจสละตำแหน่งยกมือขึ้นเลยค่ะ นี่ อ่าสองหนุ่มนะคะ
เฉลยผลโหวตจากประเด็น เอส เอ็ม เอส เมื่อวาน แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
อ่ะหมอกฤษคิดว่า
ถ้าเขาไม่สละเนี่ย
เขาเต็มใจ
ใช่ฮะก็คือเขาต้องเต็มใจว่าเขาจะต้องเซ็นเขาจะต้องโน่นนี่คือเขาต้องเต็มใจแต่จะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ Exclusive ซึ่งต้องถามคนนี้แต่เชื่อว่าเขาเต็มใจอ่ะคือยังไงเขาเต็มใจเพราะผมเชื่อว่าน้องเขาเป็นคนแฟร์
ถ้าเต็มใจแล้วจะร้องไห้
เจ็บใจ
พี่คิดคิดว่าถูกบังคับแน่นอน
คิดว่าถูกบังคับ
เจ็บใจ
ครับ
เพราะว่าคนเราได้มง
ข้อแม้ด้วยไง
คงไม่อยากสละหรอกเป็นใครก็ไม่อยากสละ
มงกุฎอยู่บนหัว
เป็นหนูนะถ้าหนูได้หนูก็ไม่อยากสละแต่มันต้องมีอะไรลึกๆเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยนะคะถึงทำให้สละ
คือ แจ็คเข้าใจไหมว่ามันมีข้อเสนออ่ะ มันมีกฎของของของการประกวดว่าถ้ามีภาพภาพใดภาพหนึ่งหลุดออกไปเนี่ย มันเป็นการผิดกฎการประกวดเขาก็เอาตรงนี้มาแย้งว่าเธอผิดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน เท่านี้นะห้ามพูดแล้วก็ไปเลยแค่นั้น
แต่น้องเขายังต้องเลือกโลดแล่นอยู่ในวงการต่อได้อีก
ค่ะ
ได้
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 ได้ได้เหมือนวาเนสซ่าวิลเลียมไงบทจากมิสอเมริกาแต่ดังที่สุด
ดังที่สุดแล้วร้องเพลงเพราะนี่เขามีความสามารถแล้วเขาสวยจริง
แล้วนี่ร้องเพราะไหมเนี่ย
ยังไม่รู้ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันเป็นนักแสดงในสังกัดเราเราก็เอานะแต่ต้องเอาดวงมาดูก่อน
แต่ต้องแต่ต้องลดความอ้วนหน่อยนะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ
ดังแล้วมาอยู่ใน
เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจให้กับน้องฝ้ายเวฬุรีย์ด้วยละกันนะคะพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งนะคะภาพหลุดนะคะมากับวิวโอ้โหทำเอาแฟนคลับแล้วหลายคนตกใจมาก
ภาพหลุดหมากวิวมันมันแรงเหรอ
อ่ามันจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องล่าสุดอีก
อะไรที่บอกว่าไลน์แชทไลน์
มาก
มากเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแน่นอนนะคะ
โต้พรุ่งนี้แล้วเนี่ย
โอ้ my god วันโอวันวันนี้ต้องลาไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเมาส์เลยนะคะสวัสดี
ชื่อหมากโต้ไว้ก่อน
สวัสดี
ค่ะต้องหมาก
โอ้โหเมาลืมเมาเพลินกันเลยทีเดียวกับข่าวเนี้ยกระแสร้อนซะขนาดเนี้ยแต่พรุ่งนี้ก็ร้อนพอกันนะครับเพราะมีภาพหลุดหมากวิวสวีทกันออกมาทำเอางงไปตามๆกันว่าที่คบคิมอยู่ตอนนี้คืออะไรพรุ่งนี้ได้รู้กันแน่นอน
เนี่ยเขาชอบหมากมากเขารักเลยล่ะถึงขั้นรักเนี่ยก็อย่างที่ว่าเขาก็ยังแบบหวนหานะคะแต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้แล้วแล้วกลับมาเขาไปเจอของที่มันสดกว่ามันดังกว่าตอนนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ครับสดกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมายความว่าในวงการบันเทิงมันจะมีของที่ใหม่กว่า
มันใหม่กว่ามันสดกว่ามันมีความร้อนแรงความดัง
กว่าคืออะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปเจอของนั้นแล้วเขาก็ไม่มีทางกลับมาแล้วก็รูปเนี่ยเป็นเป็นรูปเก่าแน่นอน
I'm running.
From the bottom of the map, Miami, to the land down under. Australia. You feel my drive, see my vision, and hear my hunger.
Oh my God!